งานอีเวนต์
ของเล่นใหม่
ตลาด ร้านอาหารตลาดนัด
ปกติที่ซื้อมาเป็นพลาสติก
โดยเฉพาะแคมป์คนงานก่อสร้าง
ไม่ทน
ปรากฏว่า
พอวิดวิดไปหักคามือเลย
ตอนนี้กลับมาเจอผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะ
เลยสั่งที่เป็นเหล็กมา
จากหลักหน่วยเป็นหลักสิบ แต่เดิมเนี่ยแทบไม่มี ตอนนี้มาเป็นสิบคนแล้วนะ
เป็นอุปกรณ์ช่วยวิดพื้นครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยากเดินหน้าเปิดแคมป์ก่อสร้างทำงานได้ช่วยกัน bubble and seal นะฮะขณะเดียวกันมีข้อมูลจากกระทรวงท่องเที่ยวนะครับ กรณีภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ซึ่งบางคนเป็นห่วงนะ เพราะว่าวันนี้ตัวเลขภูเก็ตเนี่ยสองร้อยกว่าทุกวันนะ ใช่ ตั้งแต่กรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึง สิบสี่ กันยา มียอดนักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้ว สามหมื่นสองพันห้า คน ในบรรดา สามหมื่น กว่าเนี่ยนะฮะ มีนักท่องเที่ยวติดโควิด เก้าสิบเอ็ด คน เก้าสิบเอ็ด คน ขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวที่มาพักต่อคืน มีมากถึง ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน คืน ไม่รวม สาม จังหวัดก็คือสุราษฎร์ พังงา กระบี่ ที่รับนักท่องเที่ยวตามโมเดล เจ็ดบวกเจ็ด ก็คือมาอยู่ภูเก็ต เจ็ด วัน ครับ และสามารถไปอยู่ตาม
ถนัดมือดี
เนี่ยฮะภูเก็ตพังงากระบี่ได้ เจ็ด วัน ก็ยังมียอดยอดเข้าพักโดยโรงแรมเพิ่มขึ้นนะครับ
ใช้ได้ ราคาไม่แพงมาก
ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าร้อยห้า
ออกกำลังกายกันนะครับ
คน ทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจ